งั้นวันนี้คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ นั่นก็คือเกมทายเสียงสัตว์กันนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะเล่นไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go เด็กๆตั้งใจฟังเสียงดีๆนะคะ ทายดูนะคะว่านี่คือเสียงอะไรคะ มีสุนัข มีม้า มีลิง เสียงอะไรคะ เสียง ลิงใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อเลยนะคะ เสียงอะไรคะ อ่า มีแมว มีเป็ด แล้วก็กบ ติ๊กตัก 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 เสียงอะไร เสียงแมว เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เรามาเล่นกันต่อนะคะ เสียงอะไรคะ เสียงวัว เสียงแพะ เสียงลิง ติ๊กตัก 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 คำตอบค่ะ เสียงแพะ เก่งจังเลย ต่อเลยจ้า เสียงอะไรคะ มีช้าง มีเป็ด แล้วก็จิ้งจก ทายดูนะคะ เสียงอะไรคะ เสียงช้าง เก่งมากค่ะ ต่อเลยจ้า ทายดูนะคะว่าเสียงที่ได้ยินเสียงอะไรคะ มีแมว มีกบ แล้วก็กระต่าย เสียงอะไรคะ เสียงกบ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ สุดท้ายแล้วนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะเด็กๆ เสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงอะไรคะ มีช้าง มีเป็ด แล้วก็นก ติ๊กตัก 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 เสียงอะไรดี เสียงเป็ด เก่งมากค่ะ เยี่ยมมากนะคะ เด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ